อาการแบบนี้จะทำไงดีครับ เย้ยอะไรเนี่ยโอ้ยขากล้องที่ผมใช้มาตั้งนานนะสิด้านหักซะได้ ซื้อมาหลายอันแล้วชอบหักอย่างนี้ทุกทีเอ้ยผมก็เลยเอาตัวช่วยฮะตัวเก่งผมมาดีกว่านี่ ตัวนี้ของคู่กันเลย พร้อมกับดอกสว่านและอุปกรณ์ข้างใน มีให้ครบชุดนะจ๊ะแท่นชาร์จด้วยไม่เกี่ยวออกมาทำไมเนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้ใช้ตัวเครื่องกับแบตเตอรี่ นี่แหละพอแล้วแล้วเรามาเลือกดอกกันดีกว่า ใช้ดอกประมาณ 2 มิลครับ เดี๋ยวผมจะเอาดอกใส่นะครับที่หัว เอาตัวเครื่องมาครับ แล้วก็ดอกเสียบไปอะแดปเตอร์ยืดออกมานิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปล็อกให้แน่น แบบนี้ครับ เอาไปเจาะเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะนำตั้งแต่ขาด้านบน ให้ทะลุไปเฉยๆพอนะครับ เพื่อ body พลาสติกจะได้ไม่แตกนะครับ ในการเจาะนำตัวนี้มันเป็นพลาสติกชนิดแข็ง แต่เดี๋ยวก่อนปรับรอบเร็วๆหน่อย เมื่อกี้รอบมันช้าไปนิดนึง กดรอบเร็ว และทำงานต่อขันแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดโอ้โหเห็นปะเส้นพลาสติกขึ้นเลย เสร็จแล้วนี่ครับ ผมจะเอาตะปูเกลียวที่เป็นปลายสว่านนะครับ มาเสียบ แล้วก็ทำการขันนะครับ ด้วยการปรับ torque ที่เบอร์1แล้วเพื่อนดู พอหมุนเข้าไปสุด ปรับ torque เสร็จมันไม่มีแตกครับ พร้อมตัดรอบด้วยระบบ auto ครับนี่แหละตัวเก่งของผมก็เอามาซ่อมงานแบบชิวๆแบบนี้ได้ตลอดทุกทีเลยช่วยได้ทุกงานเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจตัวนี้นะครับ สามารถกดจิ้มจิ้มลงไปในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยนะจ๊ะ พร้อมใช้ครบชุดของสามารถเดินทางถึงมือเพื่อนตลอดเวลา 2 ใน 3 วันเท่านั้นจ้า